สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์นะครับในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นครึ่งแรกของความรักความสัมพันธ์เนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันในช่วงของครึ่งแรกกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอิทธิพลเป็นเช่นไรนะครับ จะทำคนที่มีคู่นะครับกับคนโสดด้วยนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ในคลิปนี้เลย ทีนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับไพ่โดยรวมของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ใบแรกของคุณได้ราชินีถือเหรียญนะครับ Seven of Pentacles Justice The Moon ไพ่สี่ไม้เนาะ ราชินีถือดาบนะครับ Five of Cups ราชินีถือไม้ โอ้ไนท์ถือไม้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ Tower ต้องระมัดระวังจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ พลังงานใต้ไพ่เป็น Three of Wands เนาะ ทีนี้เรามาดูคนที่มี คนที่คนที่โสดก่อนนะครับ เราจะมาดูคนที่โสดกันก่อนว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ขอไพ่ให้กับคนที่โสดด้วยนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ขอไพ่ให้กับคนโสดด้วยนะครับ คนโสดนี่คือโสดจริงๆไม่มีคนคุยเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคนโสดนะ มาดูไพ่กันนะครับ ไพ่ใบแรกหนึ่งไม้ ห้าถ้วยนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายสามดาบ อืม อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้าง อันนี้คนมีคู่คือจะคุยกันนะครับ หรือจะ ไม่เคยเจอหรืออยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันก็ได้นะครับ แปลว่าอะไรก็แล้วแต่ชัดเจนไม่ชัดเจนดูตรงนี้เลยสำหรับคนมีคู่นะครับ คือทุกอย่างถ้ามีคู่คอมมิตกันหรือเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยตกลงกันแล้วเนี่ยก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะ เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะครับ อ่า The World ไพ่ใบสุดท้ายเป็นสองถ้วยโอเคดีมากนะครับสำหรับคนมีคู่แต่คนไม่มีคู่เนี่ยตรงกันข้ามเลยต้องระมัดระวังเนาะทีนี้เราจะมาแตกรายละเอียดกันจะเอาเริ่มต้นจาก ดวงของโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำ คนที่มีคู่กับไม่มีคู่เนี่ยจะอ่านไพ่ให้ทีหลังนะครับตอนนี้เปิดให้ดูก่อนเนาะ จะได้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนว่าไพ่มันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้กันว่าสาเหตุจะเป็นเช่นไรฝากนิดนึงสำหรับการดูดวงครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะครับเป็นการอ่านไพ่ให้แบบโดยรวมของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ใช่ที่ตรงที่แม่นสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับแต่อะไรไม่ตรงไม่ใช่ไม่อินกับไพ่นะครับทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปจำใส่ใจอะไรมากมายนะครับเราดูเป็นเพียง guideline และแนะนำในสิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ปรับแล้วทุกอย่างมันก็จะดีได้นะครับอยู่ที่ตัวคุณเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการตัดสินใจแบบเป็นดวงบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับถึงจะตอบได้เนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเกิดราชาเออราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็ราชินีถือไม้มาถึงราชินีถือ ดาบครบเลยทีเดียว อ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกแจงว่าสามราชินีนี้มาทำไมสำหรับชาวสิงห์ชาวสิงห์นะครับอันนี้คือราชินีถือไม้นี่คือเป็นตัวตนของตัวชาวสิงห์เองเลยเพราะว่าอิทธิพลของธาตุไม้คือธาตุไฟเพราะว่าชาวราศีสิงห์เป็นชาวธาตุไฟใช่ไหมครับเมษสิงห์ธนูเนี่ยเนาะก็จะเกิดในลักษณะของสิ่งเหล่านี้เข้ามาแปลว่าการดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็การบริหารการจัดการในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นค่อนข้างโอเคเลยมีเกียรติยศชื่อเสียงหรือในเรื่องของความได้รับความนิยมชมชอบสูงมากกับความรักความสัมพันธ์ดูโดดเด่นท่ามกลางผู้คนมากมายมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เหมือนตอบโจทย์ passion ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับมีเสน่ห์มัดใจเกี่ยวกับคู่ครองคนรักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนอันนี้เป็นพฤษภกันมังกรนะครับ อิทธิพลของตัวคุณเนี่ยมีทั้งเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินธาตุดินคือพฤษภกันมังกรใช่ไหมครับมันมีคำพยากรณ์ตรงที่ว่า มีราศีธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ธาตุลมที่จะมีโอกาสของการติดต่อสื่อสารกับตัวคุณยกเว้นธาตุน้ำธาตุน้ำก็มีแหละแต่มันอาจจะน้อยกว่าราศีธาตุอื่นๆนะครับเนาะธาตุน้ำจะปรากฏของคนที่มีคู่เท่านั้นคนไม่มีคู่เนี่ยธาตุน้ำจะมีอิทธิพลน้อยหน่อยแบบนี้เป็นต้นอิทธิพลธาตุดินนะครับจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีในลักษณะของการมีเสน่ห์ออกสังคมดูหรูหราดูค่อนข้างดูเหมือนกับเขาเรียกว่าสงบนิ่งนะครับเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเมตตาอ่อนน้อม ถ่อมตนมีระเบียบแบบแผนมีวินัยแล้วก็มีในเรื่องของความอดทนที่ดีอดกลั้นที่ดีนะครับเนาะแล้วก็จะทำให้ตัวคุณเองมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวตรงนี้แหละที่จะเป็นเสน่ห์มัดใจให้กับคู่ครองคนรักที่ดีส่วน อันนี้ขึ้นไพ่ราศีธาตุลมกุมตุลเมถุน อันนี้เป็นคำพยากรณ์อีกในรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัวคุณเนี่ย คือหมายความว่าคุณกับคู่ครองคนรักที่อาจจะมีในเรื่องของ ความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ้างนะครับ หรือบางอย่างอาจจะต้องปรับกันนิดนึงกับความสัมพันธ์ มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทะเลาะกันเสมอไป แต่มันแปลว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะมีเหตุผลนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดในลักษณะของสิ่งต่างๆ เช่น เหตุผลของคุณเนี่ยมันจะทำให้เกิดการนอย หรือความรู้สึกต่างๆ ที่คุณอยากจะได้เหตุผล หรืออยากจะให้เขาปรับเปลี่ยนในบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะให้เขาเป็นอะไรประมาณนี้ เพราะคุณค่อนข้างครบรสเนาะ เหลือแต่ธาตุน้ำอย่างเดียว เพราะอิทธิพลของเอ่อ Queen of Swords เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีเหตุผลมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ มีในเรื่องของความเป็นเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่เหมือนทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลกับการคิดการกระทำใดๆนะครับ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็แสดงว่าคุณมีลักษณะของสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณมีลักษณะของธาตุน้ำเข้าไปอีกนะ คุณจะครบเครื่องเลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับที่แบบโอ้แปดเต็มสิบแล้วนะครับ ถ้าคุณมีธาตุน้ำเนี่ยจะทำให้คุณมีความอ่อนไหว อ่อนโยน เซนซิทีฟ แล้วก็มีในเรื่องของ สิ่งที่มันเหมือนกับดึงดูดในเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่ดีนะครับ ถ้าคุณมีราชินีธาตุน้ำเข้ามาเนี่ยคุณจะ perfect มาก ดังนั้นเนี่ยสามอย่างที่เป็นเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณสะท้อนในลักษณะของการที่มีความเป็นความหนักแน่น ความกล้า แล้วก็ความเขาเรียกว่ากระตือรือร้นนะครับ กับการตอบโจทย์ passion ดูดีมีเสน่ห์ตรงนี้เข้าไปแบบเนี้ยนะครับ แต่มันอาจจะเหลือในเรื่องของความที่เป็นแบบอ่อนหวานอ่อนโยน เหลือตรงเนี้ยที่คุณอาจจะยังขาดเสน่ห์ตรงอ่อนหวานอ่อนโยนไปสักนิดหนึ่ง อันเนี้ยเราก็ต้องไปเติมเต็มคุณสมบัติที่ดีของชาวธาตุน้ำเข้าไป มันก็จะทำให้ตัวคุณสมบูรณ์ธาตุเลยทีเดียวนะครับ เนาะ ก็แสดงว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่มีความแน่วแน่กับ สิ่งที่เราแบบคาดหวังหรือสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราดำรงอยู่ต่างๆ เราอาจจะมีสิ่งที่ เหมือนกับคุณอาจจะไม่ไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ Five of Cups มีความวิตกความกังวลเล็กๆกับบางสิ่งที่อาจจะดูไม่ตอบโจทย์นะครับ หรือมีความเซนซิทีฟ อันนี้กลับเป็นราศีธาตุน้ำที่ไม่ได้ส่งเสริม ราชินีพระจันทร์หมายถึงความวิตกความกังวลการมีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่อาจจะดูเหมือนแบบมีความระแคะระคาย มีความที่แบบ ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะมี ที่คุณอาจจะดูไม่ไม่ที่เหมือนเขาไม่ตอบโจทย์กับเราอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคุณต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่คุณไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่คุณเอ่อเขาเรียกว่า มีความวิตกความกังวลหรือความคิดความเซนซิทีฟต่างๆเนี่ยนะครับมันอาจจะนำมาซึ่งการมีปัญหากันเกิดขึ้นได้เพราะสามใบนี้แปลว่าอาจจะมีแนวโน้มของการที่คุณ มีการวิตกกังวลและก็คิดมากนำมาสู่การมีปัญหาทะเลาะกันเพราะมันเกิดไพ่สรุปเป็นไพ่ Tower บางทีคุณอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่งัดขึ้นมาสู้กับเขานะ อืมประมาณนี้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของสิ่งที่คุณมีคือคุณค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วแหละเออเพราะว่าคุณมีทั้งการคิดการตัดสินใจที่แน่วแน่มีความมั่นคงที่ดีมีในเรื่องของทรัพย์สินที่โอเคมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับแล้วก็มีการคิดการตัดสินใจที่เป็นผู้นำอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยมันเหมือนกับครบรสแล้วอะนะครับเหลือแต่ธาตุน้ำที่ดีอย่างเดียวแล้วธาตุน้ำที่ปรากฏขึ้นมากลับเป็นไพ่ที่เสียดังนั้นเนี่ยมันเสียในเรื่องของจริตคำว่าจริตในที่นี้หมายถึงในลักษณะของการดึงดูดคู่อะครับหมายถึง สิ่งที่เราพึงกระทำในสิ่งที่คนอื่นเขาจะปรารถนาน่ะเรากลับไป เรากลับไปดึงดูดเอาในด้านของสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาในสิ่งที่ตัวเองคิดมากกว่าเพราะคุณวิตกกังวลคุณถึงเกิดความคาดหมายคาดหวังเพราะคุณเติมเต็มทุกอย่างของตัวเองได้หมดเลยยกเว้นจิตใจคุณเลยมาลงกับคู่ในเรื่องของจิตใจคุณต้องระมัดระวังมากๆเลยกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าคุณอาจจะดูไม่ได้ดั่งใจนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์บางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณน่ะถูกเติมเต็มทุกอย่างได้หมดแล้วเพราะเงินทรัพย์สินคุณก็มีนะครับการงานหน้าที่คุณก็มีมั่นคงแล้วนะครับส่วนในเรื่องของความเป็นผู้นำคุณก็มีเพราะชาวสิงห์เป็นผู้นำอยู่แล้วดังนั้นน่ะอะไรคุณก็ครบหมดเหลือในสภาวะจิตใจอย่างเดียวที่คุณยังไม่เข้มแข็งคุณขาดด้อยในเรื่องของความ มีในเรื่องของเสน่ห์ในการดึงดูดเขาดังนั้นนะคุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดในด้านอื่นแต่คุณไม่มีเสน่ห์ในการดึงดูดในเรื่องของจิตใจนะครับดังนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้ว่านะครับหมายถึงว่าคุณอาจจะอ่อนตรงนี้ลงไปเลยทำให้ความรู้สึกของคุณมันดูขาดมันดูไม่เติมเต็ม Five of Cups คือคุณไปคาดหวังกับสิ่งที่มัน อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะมันมากระทบ Impact กับจิตใจของคุณเพราะคุณกำลังวิตกกังวล เซนซิทีฟมากเลยนะครับสองใบนี้ถ้ามันมาประกบกันมันจะทำให้คุณนะมีในเรื่องของความคาดหวังสุดท้ายคุณก็จะไปจัดเต็มใส่เต็มกับคู่แบบเนี้ยเป็นต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าบางทีแล้ว เราอาจจะอยากให้เขามาตอบโจทย์บางสิ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเราอย่างมากมายอิทธิพลของ Nine of Wands Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่อยากจะมี passion ที่แบบก้าวกระโดดกับสิ่งที่อยากจะเป็นใจร้อนเอาง่ายๆอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีอยากจะทำทุกอย่างให้มันโอเคนะครับแต่ทำแต่ถามว่าคุณทำอะไรได้ไหมคุณทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าจิตใจของคุณเนี่ยยังคงต้องอดทนและรอคอยเท่านั้นนะครับอดทนและรอคอยเพราะจิตใต้สำนึกของคุณเป็นสามดาบเออไม่ใช่สามไม้ อิทธิพลของไพ่คุณเป็นสามไม้ในเรื่องของจิตใจ ดังนั้นคุณต้องอดทน คุณต้องรอคอยให้ได้นะครับ เพราะทุกอย่างมันยังไม่สมหวังกับสิ่งที่คุณอยากจะปรารถนาได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณอยากจะสมหวังได้ คุณก็ต้องใช้ความอดทนและการรอคอยนะครับ ทำทุกอย่างให้ balance กัน เลือกทุกอย่างให้มันดีกับ สิ่งที่มันควรจะดีกับทั้งสองฝ่าย ถ้าคุณเลือกสิ่งที่จะดีกับตัวเราเองเพียงคนเดียว มันก็จะไม่สมดุลกัน คุณก็จะถูกขาดเสมอ แต่ถ้าเกิดเราเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาด้วย มันก็จะทำให้ทุกอย่าง balance กัน เพราะอะไร เพราะเราอยากได้เขาก็ต้องอยากได้ใช่ไหมครับ เราจะอยากได้คนเดียวแล้วเขาจะเป็นผู้เสียสละให้เราเหรอ เป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย Justice มาบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้มันได้นะ เพราะว่าอะไรครับ เขาจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้แหละจาก Four of Wands เกิดขึ้น เขาจะมาใส่ใจดูแลกับเรา เขาจะให้ความมั่นคงกับตัวเรา เขายังอยู่กับคุณ เขายังไม่ได้ไปไหนนะ เขายังอยู่กับคุณนะสำหรับคนที่มีคู่ แต่คนไม่มีคู่ก็จะมีคนเข้ามา take care มาดูแล มาเอาใจใส่กับตัวคุณแหละ มีคนมาชอบคุณนะ เพียงแต่คุณอาจจะต้องเหมือนกับเติมเต็มความรู้สึกตัวเอง แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกของคู่ด้วย หรือคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ คุณจะต้องเลือกให้เป็น คุณจะต้องเลือกให้ได้ คุณจะต้อง balance ทุกอย่างให้ดี ความ balance น่ะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าตกลง balance คืออะไร เห็นพูดบ่อยเหลือเกิน balance คืออะไร balance คือความเท่ากัน เท่าเทียม เราต้องการอะไร เราก็ต้องส่องกระจกแล้วหันกลับด้านว่าเขาก็ต้องการในสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละ ถูกไหมครับ ก็แปลว่าคุณต้องการที่จะให้เขามาใส่ใจดูแล เราอยากให้เขา commit กับเรา เราก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาอยาก commit กับเราด้วย แบบนี้มันหมายถึงว่ากฎแรงดึงดูดนะครับ เหมือนปริมาณของ demand supply ที่มีคนซื้อก็ต้องมีคนขาย มีคนขายก็ต้องมีคนซื้อ จะมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ หรือจะมีแต่คนซื้อไม่มีคนขาย มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูไม่สมดุล ถูกไหมครับ ดังนั้น มันปรับง่ายๆโดยการที่ว่าเราอยากให้เขามาใส่ใจดูแลเรา เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องดูแล take care ใส่ใจดูแลกับเขาบ้าง แบบนี้เป็นต้น มันก็จะทำให้ทุกอย่างมีการตอบโจทย์กันมากขึ้น เพราะว่าทุกอย่างอาจจะต้องเคลียร์ความสัมพันธ์ เคลียร์ความชัดเจน หรืออาจจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี โดยการที่คุณต้องอดทน นะครับ Seven of Pentacles คือการอดทน สิ่งที่คุณอดทนเนี่ย สิ่งที่คุณเฝ้ารอ สิ่งที่คุณส่องอยู่ นะครับ มันจะค่อยๆมีแนวโน้มของการตอบโจทย์ หรือเป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเท่าเทียมและ balance กันเมื่อไหร่ ทุกอย่าง Four of Wands คือเขาจะกลับมาใส่ใจดูแลกับเราได้อย่างที่เราต้องการแน่นอนนะครับ ความมั่นคงอยู่กับตัวคุณแล้ว แต่ก็ไม่ทุกคนหรอกนะครับ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมเนาะ อันยังไงเราก็ต้องใช้วิจารณญาณ ถ้าเราทำได้แบบที่ไพ่บอก คุณก็จะได้การตอบโจทย์แบบนี้ที่ดีเช่นกัน ทีนี้เรามาดูคนโสดกันบ้างว่าไพ่คนโสดจะเป็นยังไง คนโสดต้องระมัดระวังกับความรู้สึกสิ่งต่างๆนะครับ หรือว่าคุณเคยผิดหวังมาในอดีตยังไง คุณเคยโสดมาแบบไหน คุณอาจจะมีการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในอดีตนะครับ เพราะว่าไพ่ Five of Cups เนี่ยขึ้นมาสองใบนะ เพราะว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีความเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์รวมไปถึงในเรื่องของภาวะจิตใจ อย่างที่บอกแหละ อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ หรือว่าในเรื่องของ เอ่อหน้าที่การงานต่างๆ คุณอาจจะตอบโจทย์ได้ดีนะ แต่ในเรื่องของความรักคือไพ่ถ้วยเนี่ยกลับเป็นไพ่ที่เสียไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวคุณสำหรับคนโสด ดังนั้นคนโสดที่เคยผิดหวังมานะครับ คุณอาจจะสร้างกำแพงบางสิ่งบางอย่างไว้ แต่อยากจะบอกว่าคุณอาจจะแบบเจอความผิดหวังมาในอดีต แต่ในณปัจจุบันคุณก็อาจจะมีความผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณยังยึดติดกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบเดิมๆนะครับ หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะแบบมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีการที่คุณอาจจะแบบมีปัญหานะครับ เพิ่งเข้ามาก็เจอปัญหาเลย แบบเนี้ยเป็นต้น เพราะคุณอาจจะแบบไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของตัวเราก็ได้มันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขาอะนะครับ มีช่องว่างระหว่างกัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาครั้งใหม่นะครับ คุณอาจจะต้องเปิดรับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปก่อน ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถต่อยอดและพัฒนาได้ ใครที่เข้ามา ใครที่เข้ามาคุณก็ต้องแบบเปิดใจยอมรับและลองคุยดูก่อน ลองสานสัมพันธ์ไปอีกสักพักหนึ่ง ไพ่หนึ่งไม้ขึ้นแปลว่าจริงๆคุณก็ยังสามารถสานสัมพันธ์ต่อกันได้นะ ถ้าคุณละทิ้งกับสิ่งต่างๆที่คุณมีความผิดหวังในอดีตมานะครับ คุณไม่สร้างกำแพงขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็ต้องตอบโจทย์ passion ของตัวเองให้มากอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วคุณก็จะมีแนวโน้มของการที่จะต่อยอดและพัฒนาได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกำลังใจกับการที่จะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไป คุณอาจจะต้องใช้เวลา คุณอาจจะต้องใช้การเยียวยา หรือคุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆประคองความรู้สึกไป แต่ในที่สุดคุณก็จะสามารถเติบโตแล้วก็มีการเรียนรู้ การปรับรูปแบบ ถ้าคุณแค่เปิดใจยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นไปนะครับ คุณไม่ยึดติดในอดีต คุณไม่ไปเอาอะไรที่มันเป็นความผิดหวังมาในอดีตมาเป็นกำแพงกั้นคุณไว้ คุณก็จะสามารถเติบโตและสามารถที่จะ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับ ในช่วงของต้นเดือนถึงกลางเดือนธันวาคมนี้อาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นเติบโตและมีการพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดี อะไรที่มันเป็นความสุขความหวัง พยายามเติมเต็มให้กับตัวเองมากๆนะครับ แต่อะไรที่มันเป็นความทุกข์โยนทิ้งมันไป อย่าไปใส่ใจ อย่าเก็บมาคิด อย่าไปอะไรมากมาย เพราะไม่งั้นปัญหาต่างๆ มันไม่สามารถ move on ไปข้างหน้า เราจะไม่สามารถเจอใครที่ดีกับตัวเราเองได้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะไปต่อ ก็ต้องเปิดใจยอมรับและลองคุยดูก่อนนะครับ ไม่ใช่เราค่อย ค่อยแบบหาคนใหม่ก็ยังได้เนาะสำหรับคนโสด ทีนี้เรามาดูคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่เนี่ยกลับเป็นอะไรที่โชคดีนะ คนมีคู่เนี่ยเราจะเข้าใจกับทุกอย่างที่มันดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ถูกเติมเต็มกับธาตุน้ำถูกไหม แต่คนที่มีคู่กลับได้ธาตุน้ำขึ้นมาคือราชาถือถ้วยเลยทีเดียว ดีกว่าราชาถือถ้วยอีก อ่ะดีกว่าราชินีถือถ้วยอีก ราชาถือถ้วยคือคุณเข้าใจในสิ่งที่ ที่คุณน่ะอยากจะเป็นได้แล้ว คุณเข้าใจคุณเรียนรู้ละ คนที่มีคู่เนี่ยจะเข้าใจได้ดีกว่าคนที่อาจจะโสดนิดนึงเนาะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าจะมีคนมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณนะครับ โดยเฉพาะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยจะเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้สมบูรณ์ธาตุ อย่างที่บอกข้างต้นมีไฟมีเหรียญแล้วก็มีดาบใช่ไหมครับ อันนี้มีถ้วยเข้ามา ดังนั้นเนี่ยคนมีคู่น่ะจะถูกตอบโจทย์และเติมเต็มที่ดีแล้วนะครับเนาะก็จะได้ความรักความสุขความหวังที่ดีมากๆเลย ส่วนไพ่ The World แปลว่าถ้าเกิดเขาเป็นคู่คุณเนี่ยจะสามารถมีความรักความสุขความหวังที่ตอบโจทย์ แล้วก็สามารถที่จะทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันเกิดไพ่สองถ้วยด้วย สองถ้วยกับ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณเองจะได้รับความรักความสุขความหวัง การเติมเต็มการที่เป็นคู่ระหว่างกันและกันได้มากขึ้น มีในเรื่องของการที่จะติดต่อสานสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆที่มันมีในอดีต คุณจะสามารถเคลียร์มันได้ขจัดมันได้นะครับ เพราะคุณได้รับการเติมเต็มไพ่ถ้วยขึ้นมาจากไพ่คิงถือถ้วยนั่นเอง คุณกำลังรอคอยคนที่มา ตอบโจทย์ passion ของตัวคุณแหละ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีคู่จะได้การตอบโจทย์ได้ความรักที่ดี ได้ความหวังใหม่ที่ชัดเจน ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลียร์ปัญหาแล้วจบลงได้แบบนี้เป็นต้น แต่ว่ายังไงคุณก็ต้องพยายามเหมือนกับเขาเรียกว่าทำ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีด้วยนะครับเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องทำให้มันเกิดความสมดุลให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอะไรที่มันขาดสมดุลไปมันก็มักจะพังทลายลงไป ดังนั้นอะไรที่ไม่สมดุลมันก็จะต้องพังทลายและไม่คงอยู่ ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้คงอยู่เป็นไพ่ The World The World เนี่ยเห็นไหมครับครบธาตุสี่ธาตุมันถึงทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ธาตุจึงตั้งอยู่เป็นวงกลมแบบเนี้ยเป็นวัฏจักรที่ยังหมุนเวียนไปได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นไพ่ The World หมายถึงคนที่มาตอบโจทย์ให้กับตัวคุณอยู่นะครับเป็นคู่ของคุณนั่นแหละ โดยเฉพาะคนธาตุน้ำที่จะมีอิทธิพลต่อตัวคุณมากที่สุด เพราะเขาจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้มากที่สุดนะครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีคู่นะ แต่คนที่มีคู่ก็จะสมหวังมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ